สวัสดีชาวเมษค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 21 กุมภาพันธ์นะคะ คุณได้ไพ่ 6 ถ้วยนะคะ ส่วนเขาเป็น The Star นะ วันนี้นะคะเป็นวันดีๆเลยนะคะสำหรับคู่รักที่อาจจะเคยมีปัญหากันนะคะ อาจจะเลิกรากันไปแล้วนะคะแล้วยังมีความรู้สึกคิดถึงกันอยู่ อยากจะกลับมาเริ่มต้นใหม่นะคะ วันนี้จะเป็นวันที่มีการกลับมาของคนรักเก่านะคะ เนื่องจากว่าความทรงจำที่ดีเนี่ยยังมีมากกว่าสิ่งที่ไม่ดีนะคะ แล้วก็มีพลังงาน The Star ซึ่งหมายถึงการรักษาเยียวยาจิตใจนะคะ คุณทั้งคู่ใจตรงกันนะ มีโอกาสได้เริ่มใหม่นะคะ ได้พลังงาน Heart to Heart Conversation ด้วยมันจะมีการเปิดอกคุยกันนะคะ ถึงสิ่งที่เคยเป็นปัญหาในความสัมพันธ์ของคุณนะคะ พลังงาน in the near future นะคะ ไม่ช้าไม่นานก็จะได้ลงเอยกัน ถ้าใครยังไม่ได้เลิกกัน แต่ว่ามีปัญหาระหองระแหงตรงนี้ก็ resonate เหมือนกันนะคะ ก็จะสามารถปรับความเข้าใจกันได้ เพราะว่าในความสัมพันธ์ของคุณมันยังมีสิ่งที่ดีมากกว่าสิ่งที่มันเป็นอุปสรรคนะคะ